สื่อสเปนเชื่ออาดาม่ากลับอังกฤษมากกว่าอยู่ลาลิก้าสเปนนะ เนวิลชูประตูที่สองของ Liverpool ในศึกแดงเดือดคือจังหวะเข้าทำระดับโลกเลย ครับส่งซิกเตรียมยื่นสัญญาใหม่ให้มาเน่อยู่กับทาง Liverpool จนแขวนสตั๊ด เนวิลชี้สาเหตุเตียโก้ยิ้มร่าหลังถูกเปลี่ยนตัวออกในศึกแดงเดือดถล่มแมนยู
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สปอร์ตสื่อเจ้าดังของสเปนรายงานข่าวมาว่าอาดามาตราโอเล่แข้งตัวยืมของทางบาร์เซโลนามีโอกาสที่จะกลับไปเล่นที่อังกฤษมากกว่าที่จะอยู่ในลาลิก้าสเปนต่อไป โดยแข้ง ยี่สิบหก ปีรายนี้ไปเล่นกับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยสัญญายืมตัวพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดที่ สามสิบ ล้านยูโร ซึ่งเจ้าตัวก็ออกสตาร์ทได้ดีเลยทีเดียว ด้วยการทำไปถึง สี่ แอสซิสต์จากทั้งหมด ห้า เกมแรกได้รับคำชื่นชมอย่างมากเลยนะอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับประตูของทีมเลย และก็เริ่มหลุดออกจากทีมไปในช่วงหลัง และก็ลงเล่นเป็นแข้งตัวสำรองซะส่วนใหญ่จากการรายงานของสื่อแดนกระทิงได้เผยมาว่าทางบาร์ซ่านั้นไม่น่าจะใช้ออปชั่นในการซื้อขาดตราโอเล่ร่วมทีมหลังจบฤดูกาล ในขณะที่ทางหมาป่าก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับนักเตะกลับสู่ทีมพร้อมสัญญาใหม่ โดยฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่ทางหมาป่าก็พร้อมจะอ้าแขนรับนักเตะกลับสู่ทีมพร้อมต่อสัญญาใหม่ โดยฉบับปัจจุบันกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ ขณะเดียวกันสื่อเจ้าดังกล่าวก็รายงานกันข่าวกันว่าเอเวอร์ตันให้ความสนใจจะดึงตัวตราโอเล่ร่วมทีมหลังแต่งตั้งเควินเทเวลเป็นผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่ โดยทางเชเวลนั้นเคยทำงานเป็นผู้อำนวยการของกีฬาของทางวูฟมาก่อน และเป็นคนดึงตราโอเล่คนนี้จากมิดเดิลสโบมาร่วมทีมนะ แกรี่ เนวิลตำนานแบ็คขวาของทางแมนยูออกโรงยกย่องสร้างสรรค์เกมบุกของทาง Liverpool จนได้ประตูที่สองว่าเป็นจังหวะเข้าทำระดับโลกเลยนะ ในเกมแดงเดือดที่เปิดบ้านถล่มคู่อริยับเยินไปถึง สี่ต่อศูนย์ โดยนักเตะของแมนยูชุดปัจจุบันมีทักษะการยืนตำแหน่งที่แย่มากเลย พวกเขาบริหารจัดการพื้นที่กันไม่เป็นเลย และก็ปล่อยให้มันเละตุ้มเป๊ะไปหมด อย่างไรก็ตามเกมนี้ผมอยากจะให้เครดิตทางฝั่งทาง Liverpool มากกว่าที่จะไปไล่ตำหนิแมนยูซึ่งเด็กๆของเจเก้นคล็อปขึงเกมเพื่อจะสร้างสรรค์โอกาสในการบุกได้อย่างยอดเยี่ยมแบบน่าเหลือเชื่อ การจ่ายบอลทุกจังหวะนั้นเปี่ยมไปด้วยคุณภาพชั้นเลิศ โดยเฉพาะประตูที่สอง จุดเริ่มต้นอยู่ที่การพาบอลขึ้นสูงของชูเอลมาติฟ ก่อนจะชิ่งกันไปชิ่งกันมากับทางซาดิโอมาเน่ ผู้แอสซิสต์เหนือชั้นให้กับทางซาร่าสะบัดบอลอย่างนุ่มนวลและก็ยิงเข้าไป มันคือจังหวะเข้าทำระดับโลกของแท้อย่างแท้จริง Liverpool แสดงให้เห็นแล้วว่าทำไมพวกเขาเอาชนะคู่แข่งในลีกได้ติดต่อกัน สิบถึงสิบเอ็ด เกม จนกลายเป็นผู้เล่นลุ้นแชมป์เต็มตัวณปัจจุบันนี้ ซึ่งผมไม่อยากจะให้ทุกคนลืมนะว่าไม่ไม่กี่เดือนก่อนยังตามหลังแมนซิตี้ สิบสี่ แต้มอยู่เลย โดยทางด้านแฟนบอลแมนยูเนี่ยมันคือค่ำคืนที่เลวร้ายเป็นอย่างมาก ผมอยากจะเห็นทีมรักแสดงพลังบางอย่างเพื่อจะต่อสู้ไปจนถึงวันสุดท้ายของฤดูกาล แต่หลังโดนคู่อริเร่งงานจนหมดสภาพ ผมคิดอะไรไม่ออกเลย หัวมันช่างว่างเปล่าไปหมดในเวลานี้ เจเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool แอบส่งซิกเล็กๆมาว่าซาดิโอมาเน่เป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีร่างกายแข็งแกร่งซะจนเกมเล่นเกมระดับสูงสุดได้นานเท่าที่อยากจะได้เล่นเลยทีเดียว หลังถูกผู้สื่อข่าวถามถึงการต่อสัญญาใหม่ที่กำลังจะหมดลงในอีกประมาณ สิบห้า เดือนต่อจากนี้ สภาพร่างกายที่แข็งแกร่งจนน่าเหลือเชื่อของมาเน่นั้นทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจหลายๆเรื่องเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ารวมไปถึงพรสวรรค์ในการเล่นฟุตบอลนั่นด้วยเช่นเดียวกัน สมมุติถ้าคุณหรือผมหรือใครก็ตามได้ลองฝึกโปรแกรมเดียวกับทางมาเน่ไม่มีวันทำได้ดีเท่ากับเขาเด็ดขาด เป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่อธิบายชัดเจนว่าทำไมเขาถึงพิเศษกว่าคนอื่นเขา โดยมาเน่นั้นเป็นคนที่น่ายกย่องอย่างสูงที่สุดฐานะนักฟุตบอลอาชีพ เขาทุ่มเทเพื่อการฝึกซ้อมมากกว่าใครทั้งหมด ขณะเดียวกันก็โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บรุนแรงกันอีกด้วย และหากรักษาตัวเอาไว้ได้แบบนี้ต่อไป เขาจะโลดแล่นอยู่บนจุดสูงสุดได้นานจนอายุ สามสิบ ไม่สิ ได้นานเท่าที่ใจอยากจะทำเลยนะ อย่างไรก็ตามอาการบาดเจ็บเล็กน้อยอาจส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นบ้าง เพราะเขาต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะกลับมายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ทุกวัน นั่นคือปัญหาที่ผมทำงานหนักมาเพื่อแก้ไขมันโดยตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา สุดท้ายแล้วเราก็ได้มาเน่คนเดิมที่คืนฟอร์มร้อนแรงกลับมา ซึ่งความจริงผมสัมผัสมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ว่าสภาพร่างกายของเขามันอยู่ในช่วงพีคที่สุดแล้ว จนกล้าส่งลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง ทุกนัดแบบที่เห็นยังไงล่ะครับ แกรี่ เนวิลตำนานแข้งแมนยูเชื่อมาว่าดิเอโก อัลคันตาราสังกัดสโมสรฟุตบอล Liverpool หัวเราะเยาะทีมปีศาจแดงในเกมที่พวกเขาถล่มเอาชนะคู่อริขาดลอยไป สี่ต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาโดยมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมดังกล่าวโดยเป็นแข้งที่สัมผัสบอลได้มากที่สุดในสนาม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครั้ง และก็ผ่านเป็นมากที่สุดอันดับที่สองในสนาม หนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง เป็นรองเพียงแค่เฟอร์จิล ฟันไดค์ หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้ง แม้จะอยู่ในสนาม แปดสิบ นาทีก็ตามทีโดย Liverpool เล่นยั่ว Manchester United อดีตแบ็คขวาระดับตำนานกล่าวนะฮะแสดงความคิดเห็นไว้ในเดอะแกรรี่เนวิลพอดคาสต์บอกว่าจิเอโก้นั้นหัวเราะระหว่างที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม เขาหัวเราะใส่แมนเชสเตอร์ตลอดทั้งเกม โดยปกติผมไม่สบถนะเวลาจัดพอดคาสต์นะ แต่เขาจัดหนักยั่วแข้งแมนยูซะเหลือเกินในค่ำคืนวันนั้น มันกลายเป็นเกมที่ง่ายสำหรับทาง Liverpool ในค่ำคืนวันนี้ พวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่มีสปิริตอันน่าทึ่งไปจนถึงจิตวิญญาณนักสู้ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และพลังที่ไม่มีหมด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการจะเห็นในทีมฟุตบอลได้ถูกก่อสร้างร่างตัวขึ้นมาตั้งแต่ สี่ถึงห้า ปีก่อนแล้ว ผมคิดว่าช่วงก่อนคริสต์มาสที่ผ่านมาอาจจะเป็นจุดจบของทีมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ แต่ทางเจอร์เก้นคล็อปก็พาทีมทะยานมาจากไหนก็ไม่รู้ ก้าวขึ้นมาท้าชนและก็ดูยากแล้วว่าจะหยุดเขาได้ ทีมเผาเครื่องแมนเชสเตอร์แบบไม่มีชิ้นดี นี่คือทีมที่พิเศษที่สุดที่เรามีโอกาสได้ชม พวกเขาคว้าแชมป์มาทั้งแชมเปี้ยนลีก แชมป์แชมป์ลีก แล้วก็เอาเข้าจริงนะ ยังจบที่สอง แบบที่สามารถเป็นแชมป์ลีกหากเป็นฤดูกาลอื่น แม้ว่าผมอาจจะไม่สามารถเกรดทีมใดเข้าไส้ไปมากกว่าพวกเขานับตั้งแต่ที่ดูแมนยูเล่นตั้งแต่ ห้า ขวบ แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ ที่จะชื่นชมและก็เคารพสิ่งที่คุณได้เห็นกับในเวลานี้ เพราะมันคือผลงานระดับท็อปอันเต็มไปด้วย passion และก็เป็นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมจริงๆในครั้งนี้ เปาตอเรสกองหลังชาวสเปนเชื่อมั่นในศักยภาพในการล้มยักษ์ของบียาร์เรอัลแม้จะต้องเจอกับทางหงส์แดง Liverpool หลังเคยเอาชนะทีมแกร่งอย่างทางจูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกมาในรอบก่อนหน้านี้ ซึ่งบียาร์เรอัลนั้นผ่านทั้งจูเวนตุสและก็บาเยิร์นมิวนิกมาได้ในรอบน็อกเอาท์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอกับทาง Liverpool ในรอบตัดเชือก ซึ่งตอเรสก็เชื่อได้เลยว่าทีมของเขามีโอกาสที่ดีจะล้มยักษ์ใหญ่ได้อีกครั้ง เราไม่มีอะไรจะเสีย เรากระหายในการสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ ถ้าทีมผมชนะมันก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไร เพราะเรานั้นเขี่ยจูเวนตุสและก็บาเยิร์นมิวนิกตกรอบมาแล้ว ดังนั้น Liverpool ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวไว้หน่อยนะ แน่นอนว่าพวกเขาเป็นทีมเต็งในตอนนี้ ผมรู้ว่าเรานั้นกำลังสู้กับใคร และมันเป็นเรื่องปกติที่จะรู้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เหนือกว่า แต่จูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกก็เหนือกว่าเช่นเดียวกัน เรานั้นกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะสร้างเซอร์ไพรส์ต่อไป Liverpool เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอยู่เยอะมากเลยนะ และพวกเขาก็เพิ่งจะเอาชนะแมนยูได้อย่างง่ายดาย รวมถึงเพิ่งจะเอาชนะแมนซิตี้มาด้วย แต่ทางบียาร์เรอัลนั้นทำไม่ดีเป็นอย่างมากเลยนะ เมื่อแข่งกับทีมที่ใหญ่กว่าเราในครั้งนี้ จอห์นเวอาร์ระบุ Mohamed Salah กับทางซาดิโอมาเน่ไม่ควรจะหมกมุ่นกับเรื่องของบัลลงดอร์มากจนเกินเหตุ โดยยกตัวอย่างกรณีของตนเองที่ลงเล่นด้วยเป้าหมายมาว่าต้องการช่วยครอบครัวเป็นหลัก ก่อนที่จะได้ลงบัลลงดอร์เป็นของตอบแทนสำหรับเรื่องนั้น โดยทางจอห์นเวอาร์ตำนานดาวเตะชาวไลบีเรียแนะนำให้ Mohamed Salah กับทางซาดิโอมาเน่สองแข้งคนเก่งของ Liverpool ว่าไม่ควรจะหมกมุ่นกับรางวัลบัลลงดอร์มากจนเกินไป ตลอดหลายช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาซาลาห์และก็มาเน่นั้นทำผลงานได้โดดเด่นเป็นอย่างมากจนถือเป็นหนึ่งในสตาร์ดังของวงการลูกหนัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทวีปแอฟริกา อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่เคยเข้าใกล้กับการได้บัลลงดอร์เลยนะทำให้จนถึงตอนนี้เวอาร์เนี่ยยังเป็นแข้งจากแดนการทวีปเพียงแค่คนเดียวที่ได้สัมผัสกับรางวัลฟุตบอลทองคำในครั้งนี้ โดย วี อาร์ ได้เผยแล้วว่าพวกเขาไม่ควรจะหมกมุ่นกับรางวัลบัลลงดอร์มากจนเกินไป พวกเขาควรจะให้ความสำคัญกับฟอร์มของตนเอง และพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นจะดีกว่านะ ตอนนี้ทั้งคู่นั้นกำลังสร้างความกดดันให้กับตนเองโดยไม่จำเป็น อย่างกรณีของผม ผมทำงานอย่างหนักอยู่ตลอดด้วยเป้าหมายหลักที่ว่าอยากทำให้ครอบครัวของผมหลุดพ้นจากความยากจน และผมได้บัลลงดอร์มาเป็นรางวัลตอบแทนสำหรับเรื่องนั้น และข่าว Liverpool ในช่วงเย็นวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ